ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ของบ่าวเชียงคานเนาะมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งการเลี้ยงปลา ปลาดุกแล้วก็ ปลาสวายเนาะเลี้ยงไว้ในกัน เฮ็ดแบบเศรษฐกิจพอเพียงครับ ก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่งครับ ตัวใหญ่แล้วครับพี่น้อง ปลานี่เลี้ยงได้จักเดือนครับ
สามเดือน
สามเดือน เลี้ยงได้สามเดือนครับพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆเลย ปลาสามเดือน สามเดือนนี่เฮาเลี้ยงนี่หมดอาหารจักกิโลนี่
สี่กระสอบ
สี่กระสอบสอบจักบาทครับ
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบสี่สอบสี่ร้อยห้าสิบครับ
หัวอาหารใหญ่ก็สี่ร้อยสามสิบหัวอาหารปลาเล็กสี่ร้อย
ลงทุนบ่หลายครับพี่น้อง ถือว่าตอนนี้ก็พอขายแล้วครับ
ห้าสิบ
สามโตสี่โตโลครับประมาณนี้ครับ ใช่แล้วครับ หมดอาหารสี่กระสอบ ถือว่าบ่หลายครับพี่น้องลงทุนน้อย ในน้องกับ ผักบุ้งน้ำครับ
ปลาสามพันตัว
ลงปลาอยู่สามพันโตครับ ปลาสามพันโต ที่จับขายเดือนไหนครับนี่
ก็ว่าหมดฝนนี่แหละ
เมื่อฝนก็จับขายเนาะช่วง ปีใหม่พอดีเนาะ ครับปีใหม่ไปจับขายพี่น้อง โอ้ตัวใหญ่คักเลย
ใส่
อืม
สองสาม
ตัวใหญ่แห้งคักเลยโอ้ วันนี้บ่าวเชียงคานพาพี่พาน้องมาเบิ่งเนาะ ก็ซอยติดตามกดไลค์กดแชร์แน่เด้อพี่น้อง ซอยกดติดตามนำแน่ หาเบิ่งเศรษฐกิจพอเพียง ลงลงทุนน้อย มีอยู่มีกินเนาะ ครับพี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะปลาเพิ่นก็จับขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง ตัวใหญ่ขนาดนี้ครับพี่น้องหมดหัวอาหารสามกระสอบครับปลามันลงอยู่สามพันกว่าตัวครับพี่น้อง บริเวณเพิ่นก็เฮ็ด กันแท้ปกติครับเป็นพี่น้องเป็นหนอง อยู่หัวให้ไปหน้าเฮาเนาะ ครับพี่น้อง เขามาแล้วใช้ติดตามบ่าวเชียงคานได้เด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานกับพามาเบิงเศรษฐกิจพอเพียงแบบเลี้ยงปูเลี้ยงปลา ตามทงไฮ่ทงนา ของพี่น้องเขาเนาะ เพื่อจะได้มีความรู้ ไปปรับปรุงเลี้ยงเจ้าของครับพี่น้อง ผมเองบ่าวเชียงคานก็ บ่มีหยังครับพี่น้องมีแต่คำมาขอบคุณทุกท่านเด้อที่เข้ามาเบิงบ่าวเชียงคานครับผม ขอสวัสดีครับผม